สวัสดีค่ะ มาแล้วนะคะวันนี้สำหรับ Easy Knitting Pattern for Beginner นะคะ ตัวนี้จะเป็นลายใหม่ทำง่ายๆสำหรับน้องๆมือใหม่นะคะ ตัวลายจะเป็นแค่ 2 แถวถักวนๆไปนะคะ <laughs> แถว 1 แถว 2 แล้วก็จะได้ลายแบบนี้นะคะ ลายดูเหมือนยากแต่จริงๆไม่ยากเลยง่ายมากนะคะ โอเค หน้าตาจะเหมือนลายหัวใจแต่เป็นหัวใจซ้อนกัน 2 ดวงเนาะ ดูคล้ายๆดอกไม้ ด้านหน้าเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ด้านหลังจะเป็นแบบนี้โอเค วันนี้จะมาสอนวิธีการถักลายด้านข้างให้ ด้านข้างดูเรียบเสมอกันนะคะ ดูสวยงาม ไม่มีไหมมาค่อยๆ เดี๋ยวจะโชว์ให้ดูว่าทำแบบไหนนะคะ โอเค มาเริ่มกันเลย วิธีทำนะคะ ก่อนอื่นให้ขึ้นต้นชิ้นงานด้วยจำนวนที่หารด้วยเลข 2 ลงตัว ก็คือเป็นเลขคู่นั่นเองนะคะ จะเป็น 8 10 12 14 ได้หมดเลยนะคะ โอเคขึ้นชิ้นงานแล้วจะเป็นแบบนี้นะคะ วันนี้ตัวอย่างมี 2 4 6 8 10 โอเค อยากได้ชิ้นงานเท่าไหร่ให้ขึ้นไว้แล้วก็ ให้แน่ใจว่าเผื่อ 2 ห่วงนะคะ ด้านห่วงแรกกับห่วงสุดท้าย เพราะว่าห่วงแรกกับห่วงสุดท้ายตรงนี้นะคะ ห่วงที่ 1 กับอันนี้คือห่วงสุดท้ายเนี่ยจะเป็นตัวชิ้น ที่ทำให้ชิ้นลายมันเรียบนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าขึ้นแค่ 8 ห่วงตัวลายก็จะสั้นหน่อยนะคะ เพราะฉะนั้นก็ขึ้นให้ยาวนิดนึงเนาะ โอเค มาว่ากันเลย แถวแรกนะคะ วิธีการถักห่วงแรกเราจะไม่ถักนะคะ วิธีการทำก็คือเราจะร้อยห่วงเข้าไม้ไปเลย วิธีการทำก็คือเอาไม้เนี่ยนะคะมาไว้ด้านหน้า เสียบไม้เข้าไปเหมือนกับเราจะถักนิดปกติ แต่เราไม่ถัก สไลด์ห่วงออกเลยค่ะ ก็คือเขาเรียกว่าการสลิปห่วงนะคะ ก็คือสลิปออกไป1ห่วง เรียบร้อยแล้วได้แบบนี้นะคะ ทีนี้จะเป็นตัว แพทเทิลแล้วนะ โอเค ก็ อ้อมไหมมาด้านหน้าแบบนี้นะคะ เขาเรียกว่า yarn forward แล้วทำการถักนิด2ห่วงเข้าด้วยกันนะคะ ก็นับ 1 2 เรียบร้อย แทงไม้เข้าไปเหมือนจะถักนิดนะคะ ไหมพรมอยู่ด้านหน้าเนาะ อ้อมไปด้านหลังค่ะ แล้วทำการถักนิด1ครั้ง เหมือนไหมพรมมันหลุด เอาใหม่ อ้อมไหมไปด้านหลังนะคะ แล้วถักนิด1ครั้ง โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วดึงออกนิดนึงให้หลวมๆหน่อยนะคะ โอเค ได้แบบนี้เนาะ นะคะ ยังไม่ปลดห่วงนะ อ้อมไหมมาด้านหน้าอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะทำการ yarn forward 2 ครั้ง ถักนิด2ห่วงเข้าด้วยกัน2ครั้งนะคะ ก็ไอ้2ห่วงเดิมนี่แหละ เสียบไม้เข้าไปเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ถักนิดอีกรอบหนึ่ง โอเค ทีนี้ได้แบบนี้เท่ากับว่ามี 1 2 3 4 4 ห่วงนะคะ ไม่รวมห่วงแรกที่เราสลิปเข้าไป ถ้าได้แบบนี้ถือว่าถูกต้องปลด2ห่วงด้านหลังออกเลยค่ะ เสร็จแล้ว เพราะฉะนั้นทุกๆ2ห่วงเราจะเปลี่ยนให้มันเป็น4ห่วงนะคะ ก็คือเราถัก2ห่วงนี้แต่เราจะทำให้มันเป็น4ห่วง ไม่ทันดูไหมอ้อมไหมมาด้านหน้านะคะ เอาไม้เสียบเข้าไป แล้วทำการถักนิดโดยการที่ไหมจากข้างหน้านี้นะอ้อมไปด้านหลังนะคะ ถักนิด2ห่วงด้วยกัน ดึง ห่วงออกนิดนึงให้มันหลวมๆหน่อยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ไหมพรมอยู่ด้านหลังอ้อมมาข้างหน้าอีกรอบนึงนะคะ เสียบเข้า2ห่วงเดิมเหมือนเมื่อกี้เลย นะคะ แล้วทำการถักนิดอีกรอบหนึ่ง นะคะ เป็นการถักนิด2ห่วงเข้าด้วยกัน2รอบ ได้แบบนี้เสร็จเรียบร้อยนะคะ 1 2 3 4 ปลด2ห่วงหลังออกเลยนะคะ อีกรอบหนึ่ง อ้อมไหมมาด้านหน้า เสียบไม้เข้าไปนะคะใน2ห่วง ถักนิด2ห่วงเข้าด้วยกัน1ครั้ง ไหมมาข้างหน้า1รอบ นิด2ห่วงเข้าด้วยกันอีก1รอบ นะคะ เท่ากับว่าได้4ห่วง เวลาถักให้ระวังนิดนึง เห็นตอนนี้เห็นไหมไหมพรมพี่มันไขว้กันอยู่นะคะ ถ้าไขว้แบบนี้เนี่ยเวลาเราถัก แถวที่2มันจะเกิดการสับสน วิธีทำแก้ง่ายๆ ปลดออกค่ะ แล้วเริ่มใหม่ นะคะ เพราะเรายังไม่ได้ปลดห่วงออกใช่ไหม เพราะฉะนั้นก็ปลดห่วงที่เราเพิ่งถักเมื่อกี้นะคะ แล้วเริ่มใหม่ ยาน forward นะคะ 2ห่วง ถักนิด1ครั้ง ทีนี้เวลาเราเอาไหมอ้อมมาด้านหน้า ให้เราแน่ใจว่าเราไม่ไขว้แบบนี้นะ ห้ามไขว้แบบนี้นะคะ ให้ไปด้านหลังอย่างนี้นะ โอเค ทีนี้ถักนิดอีก2ห่วงเข้าด้วยกัน แล้วถักปกติอึ๊บ ดูไม่ให้ไหมพรมมันไขว้กันนะคะ ถ้าไม่ไขว้กันเรียบร้อย ปลดได้เลย 2ห่วงสุดท้ายแล้วจ้ะ มาจ้ะ อ๋อลืมไหมมาด้านหน้าเนาะ โอเค แล้วก็ถักนิด2ห่วงเข้าด้วยกันนะคะ ได้แบบนี้ โอ้ ติดติดติดแป๊บนึงนะคะ โอเค 2ห่วงเข้าด้วยกัน ดึงไหมออกมานิดนึงนะ ยาน forward นะคะ แล้วก็เสียบเข้าไปที่เดิม ถักนิด2ห่วงเข้าด้วยกัน ระวังไม่ให้ไหมพรมมันไขว้กันนะ โอเค ได้แบบนี้ปลดห่วงออกค่ะ ทีนี้ห่วงสุดท้ายของแถวแรก แถวนี้เป็นลายนิดปกติ เพราะฉะนั้นเราจะทำการถักนิดห่วงหลังเพื่อให้ชิ้นงานด้านข้างมันเรียบนะคะ นิดห่วงหลังถักยังไง ถักเหมือนการเสียบไม้เหมือนการถักเพอค่ะ เสียบเข้าไปจากด้านหน้านะคะ แต่แทนที่เราจะแทงทะลุด้านหน้านะ เราแทงเข้าไปด้านหลังนะคะ แบบนี้ ฟึบ นะคะ แล้วทำการถักนิด นี่เป็นการถักนิดห่วงหลังโอเคถ้าได้แบบนี้ถือว่าถูกต้องใครได้แบบนี้ถือว่าถูกต้องนะคะทำไมห่วงมันเยอะจังเลยคะพี่ไม่ต้องตกใจจ้ะเดี๋ยวพอแถวที่2แล้วน้องจะ ปรับลดห่วงให้มันเหลือเท่าเดิม นะคะอ้าว นะคะถ้าสังเกตดีๆจะเห็นว่ามันจะเป็นเซตละ4 4 4 4นะโอเคนะคะ มาแถวที่2เลยแถวที่2ง่ายมากแถวที่2จะเป็นการถัก purl ควบ2ห่วงเข้าด้วยกันแล้วถัก purl 1ครั้งนะคะแต่ ห่วงแรกไม่ถักใช่ไหมถัก purl ไม้อยู่ด้านหลังนะคะไหมพรมอยู่ด้านหน้า ห่วงแรกไม่ถักสลิปเข้าห่วงเฉยๆเราจะเอาไม้เสียบเข้าไปเหมือนเราถัก purl แต่เราไม่ถัก สลิปเข้าห่วงไปเลยครับโอเคนะ แล้วทำการจับคู่ห่วงค่ะห่วงที่1ห่วงที่2เสียบไม้เข้าไปแล้วทำการถัก purl เข้าด้วยกันเลย2ห่วง นะคะรวบ2ห่วงแล้วถัก purl 1ครั้ง นะคะแล้วทำไปเรื่อยๆรวบ2ห่วงถัก purl 1ครั้งนะคะ วนไปค่ะ จะดูหลวมๆนิดนึงนะคะพยายามอย่า ปล่อยให้ไหมพรมหลวมมากโอเครวบ2ห่วงนะคะ purl 1ครั้ง รวบ2ห่วง ถัก purl 1ครั้งนะคะ จับคู่ไปเรื่อยๆชิ้นงานจะดูหลวมนิดนึงนะคะขยับได้ไม่เป็นไรค่อยๆทำ นะช่วงแรกถ้ายังไม่ถนัด ถักไปก็ขยับชิ้นงานไปด้วยนะคะ ถ้าเริ่มถักไปสักระยะหนึ่งแล้วพอขึ้นลายไปสักระยะหนึ่งแล้วเนี่ยชิ้นงานมันเริ่มจะอยู่ตัวน้องก็ไม่ต้องขยับบ่อย นะโอเค purl นะคะ2ห่วงเข้าด้วยกัน แล้วก็ถัก purl อ้าวทีนี้แถวนี้เป็นแถว purl นะคะห่วงสุดท้ายวิธีการจบงานเราจะถัก purl ห่วงหลัง ปกติเราถัก purl เราจะเสียบไม้เข้าตรงกลางจากด้านหน้าใช่ไหมแล้วก็เสียบไม้ขึ้นด้านหน้าใช่ไหมคะเป็นการถัก purl แต่ purl ห่วงหลังวิธีการทำนะคะดูช้าๆชัดๆนะอ้อมไม้ไปด้านหลังห่วงนะคะ แล้วแทงย้อนจากด้านหลังขึ้นมาข้างหน้าแบบนี้ แล้วก็พันไหมพรม1ครั้งแล้วทำการถัก purl เสร็จเรียบร้อยนี่คือการถัก purl ห่วงหลังใครได้แบบนี้ถือว่าถูกต้องขยับชิ้นงานดู นะคะด้านหน้าเราจะเห็นแล้วว่ามันเริ่มเป็น รูปเป็นร่าง แบบนี้นะคะคล้ายคลึงกันแล้วใช่ไหม นะคะพอน้องถักวนไปสักระยะหนึ่งน้องจะเห็นตัวลายเนี่ยมันจะเห็นชัดเจนขึ้นนะคะถ้าเราปล่อยไหมให้หลวมตัว จะเรียกว่าอะไรคล้ายๆดอกไม้อะเนาะตัวดอกไม้ของเราเนี่ยมันจะดู นูนขึ้นมาชัดเจนนะคะแต่ถ้าเราดึงตึงแน่นมากชิ้นงานเราก็จะดูแน่นแล้วค่ะดูไม่ค่อยสวยงามนะคะเพราะฉะนั้นปล่อยไหมให้หลวมๆนิดนึงเนาะ โอเคนะคะสำหรับวันนี้ลายนี้มีเท่านี้แหละจ้ะจบแล้ว <laughs> 2แถวนะคะใครมีคำถามอะไรก็ฝากเอาไว้ได้นะคะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เวลามีลายใหม่ๆเข้ามาน้องก็จะได้รับการเตือนเป็นคนแรกๆเนาะนะคะแล้วก็ Facebook ของเราก็ยังคงมีอยู่นะคะ Pookie Knit and Crochet Stuff ใครที่มีคำถามอะไรก็โพสต์ไว้ได้เลยนะคะอย่าลืมเข้าไปกดไลค์แล้วก็ follow กันด้วยเนาะนะคะสำหรับวันนี้คงจะลากันไปเท่านี้ขอบคุณที่ติดตามสวัสดีค่ะ